ถูกไปเยอะเลยอ่ะ เล่นโตชิบะ
วันนี้วันที่ 10 เดือน 12 ปี 66 มิตซู GN09 18,500 บาทช่างบอสลำลูกกา 0991915164 เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับงานติดตั้งแอร์มิตซูตัวธรรมดาขนาด 9,000 BTU นะครับ ตัวนี้ติดตั้งแทนตัวเดิมนะครับ เป็นห้องนั่งดูทีวีของลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นส่วนต่อเติมโรงจอดรถนะครับ ที่ทำไว้เป็นห้องดูทีวี แอร์ใหม่แกะกล่องนะครับ มาในรหัส GN09 คอมเพรสเซอร์นะครับ วางอยู่ตรงซอกนี้นะครับ การระบายลมเต็มร้อยนะครับ ได้ 100% หน้างานติดตั้งนะครับ เดินท่อเดินรางเรียบร้อยสวยงามนะครับ พันท่อนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่อนำทิ้งก็ เดินเอียง นะครับ ลงมาชิดหน้าบ้านนะครับ งานไม่มีอะไรครับ เรียบๆง่ายๆพื้นๆ นะครับ ใครจะติดตั้งแอร์นะครับ ซ่อมแอร์ล้างแอร์ติดต่อช่างบอสได้ครับ 0991915164 คลิปนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ